ประเด็นความมั่นคงก็ร้อนนะคะเรื่องการเมืองก็เดือดช่วงนี้เราจะจับตาอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็การเมืองการความมั่นคงรวมๆกันตอนนี้นะ
เป็นเรื่องเดียวกันละ
คืออย่าง22 พยเนี่ยวันเสาร์เนี่ยนะ
ค่ะ
ทางกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะเขาก็จะไปสถานทูตมาเลเซียนะ
ค่ะ
แล้วตอนบ่ายก็ไปสถานทูตอเมริกา
อ๋อเรียกร้องเรื่อง
ไปแสดงจุดยืนว่า
อย่าแทรกแซง
อย่าแทรกแซง นะ
แล้วท่าทีของรัฐบาลเราควรจะยืนหยัดในจุดยืนอย่างไรปัจจุบันมาถูกทางแล้วหรือไม่เราจะพูดคุยกับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะคะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีนะคะ
ครับครับสวัสดีครับคุณสรามคุณหมิวและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับท่านรังสีประเมินนี่ ภาษาชาวบ้านคือว่าก๊อกสองของพนมเปญของกัมพูชานี่น่าจะเป็นยังไงฮะรูปการที่เขาจะต่อสู้กับเราในก๊อกสองนี่ยกต่อไปนี้
ก็คือวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาจะลากเกมยาวกับเรานะครับ
ลากเกมยาว
ลากเกมยาว
แล้วเขาจะใช้ใช่ครับแล้วเขาจะใช้ปฏิญญาสันติภาพเนี่ย นะครับกับไอ้ข้อตกลง GBC 13 ข้อรวมทั้ง MU 4344 มัดขาเราไปเรื่อยๆ แล้วก็จะใช้ประเทศที่3ที่4เนี่ย
อืม
เข้ามาอยู่ที่โต๊ะประชุม แล้วผมเชื่อว่าเขาจะใช้วิธีการคือเขาก็จะมีการร่าง สนธิสัญญาอะไรขึ้นมาใหม่ๆนะครับ คือเขาละเมิดนะเราประท้วงแล้วเขาก็จะลากเราสู่โต๊ะเจรจาแล้วก็จะมีประเทศที่3ที่4เข้ามานะครับเนี่ยมันจะวนลูปแบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับ
แต่เราก็ทำนี่คะล่าสุดเราก็ยืนหยัดว่าไม่ได้นะ กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด แบบนี้ถูกทางไหมคะ
ก็อันนี้ก็เพียงแต่ว่า ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่ายังแก้ปัญหา ไอ้ที่เรา ยังพัวพันกับกัมพูชาแล้วเราเสียเปรียบเนี่ย
อ๋อมันจะวนลูปถูกไหมคะ
ถูกไหมครับ ถูกครับมันจะวนลูปไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเขาก็ละเมิดอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่ามันต้องทำเชิงรุกฮะ
ค่ะ
ที่ผมบอกไอ้คำว่าทำเชิงรุกหมายถึงว่าเราจะต้องให้กัมพูชาเนี่ยมันรู้ว่าเมื่อมันละเมิดแล้วเนี่ยมันจะได้รับอะไรจากเราบ้าง
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าสหรัฐเองก็ทำท่าขึงขังตอนแรกไหมฮะว่าจะระงับภาษีการเจรจาภาษีอะไรแต่สุดท้ายก็มาบอกว่า ไม่ มันไม่เกี่ยวกันเพราะอะไรฮะเพราะว่าวันนี้ชาติมหาอำนาจอย่างจีนเนี่ยเขาเริ่มที่จะออกนะครับออกความคิดเห็นแล้วว่า
อืม
เขาแถลงการจากกระทรวงต่างประเทศมาชัดเจนและแถลงเป็นทางการด้วยนะครับว่า เขาสนับสนุนการคุยทวิภาคีระหว่าง ไทยกับกัมพูชาโดยที่ไม่มีประเทศอื่นเข้ามายุ่งนะครับ
กัมพูชา อืม
และที่สำคัญคือทางจีนเนี่ยก็แสดงถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นนะครับจากการที่ต้อนรับเสด็จมาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับรวมถึงการซื้อข้าวสารเรา 500,000 ตันทันทีนะครับ
อืม
อันนี้ก็ผมเชื่อว่าทำให้อเมริกาเนี่ยคิดหนักนะครับ เพราะอเมริกาเนี่ยเข้ามายุ่งกับเราตอนนี้ก็คือยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
อืม
ซึ่งในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยทรัมป์ต้องการพันธมิตรที่เป็นชาติอาเซียน นะเพราะทรัมป์มาไกลทรัมป์ต้องการอะไรฮะทรัมป์ต้องการฐานนะฮะ
ครับ
ฐานที่จะมาดำเนินการตั้งฐานทัพเพื่อจะปิดล้อมจีนตามยุทธศาสตร์นี้นะครับ
อืม แต่ว่าดูอาการแล้วจีนก็คงจะไม่สูญเสียฐานทัพเรือเรียมไปอย่างแน่นอนจะมาดูอาการตอนนี้นี่
ก็วันนี้ผมว่าทั้งหมดเนี่ยกัมพูชาเนี่ย จะเป็นประเทศที่รับเคราะห์หนักที่สุดนะเพราะว่าตัวเองดึงมหาอำนาจทั้งสองมาทั้งสองขั้วเข้ามา
อ๋อ
ค่ะ
นะครับภายใต้ความคิดที่เอาแต่ได้แล้วก็คิดว่าจะมาเอามหาอำนาจสองขั้วเนี่ยมาบีบไทย ซึ่งมหาอำนาจสองขั้วนี่เขาก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการเอากัมพูชาเนี่ยแค่เป็นฐาน
อืม อืม
ในการที่จะดำเนินการในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ของเขานะครับ
ครับ ดังนั้นการที่เขาจะลากให้วนลูปอย่างที่ท่านรังสีว่ามาเมื่อสักครู่นี่มันก็ไม่ง่ายนะ แต่เขาต้องลากแน่นอนใช่ไหมกัมพูชา
ก็เขาสามารถทำให้เราปวดหัวได้
อ่า
ถ้าเราไม่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมครับ
อ๋อก็จะกวนใจไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
อืม อ่า
เดี๋ยวละเมิดอีก
ถูกจนกว่าเราจะท้อแล้วเราจะยอมรับเงื่อนไข
แต่ท่านรังสีคะ
ที่เขาต้องการ
ล่าสุดเนี่ยท่าทีกองทัพก็เปลี่ยนไปนะเพราะว่าสมชไฟเขียวให้เราตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังแล้วนะคะแบบนี้แปลว่ามันไม่วนลูปแล้วมั้งคะถ้ามีอีก
ไม่ครับคือผมจะบอกให้นะว่า นายกอนุทินเนี่ย จะใช้กองทัพเนี่ยต้องชัดเจนนะต้องมีแผนการที่เป็นรูปแบบแล้วจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรคุณหมิว
อืม ครับ
เพราะว่าการดำเนินการระดับประเทศพวกนี้การสั่งการ แต่ละองค์คาพยพของประเทศเนี่ยมันจะต้องเป็นลายอักษรแล้วก็ชัดเจนนะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเผยในที่แจ้ง
อืม
แต่ที่ผมทราบมาเนี่ยคือนายกสั่งการด้วยวาจา นะครับ มันยังไม่มีลายลักษณ์อักษร
อืม
คำว่าลายลักษณ์อักษรคืออะไรคะท่านรังสีคะ
นะฮะ แผน
ขยายความ
การปฏิบัตินี่ครับ นะว่า หน่วยนี้ทำอะไรหน่วยนี้ทำอะไรองค์กรนี้ทำอะไร กำหนดวันเวลาใช่ไหม แล้วนายกต้องลงนาม เพราะว่าเนี้ยมันเป็นเรื่องระดับประเทศ นะครับ
ถ้านายกลงนามแค่เอาขั้นต้นก่อนเนี่ยให้ดำเนินการทำตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถ เนี่ยซึ่งมีกฎอัยการศึกมีโน่นมีนี่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ฮะ คือ
ต้องมากกว่านั้นว่างั้นเถอะ
อันนั้นคือแผนนั้นนะที่ว่าเนี่ยเขาคือแผนของกองทัพ
อ่า
แต่นายกต้องสั่งให้กองทัพเนี่ยไปบัตรอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6 นะจากนั้นเนี่ยพอกองทัพได้รับคำสั่งนายก
อืม
กองทัพก็จะใช้แผนอะไรก็แล้วแต่แผน A แผน B แผน C ถูกไหมครับ
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่านายกเขาทำแล้วเหรอคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นข่าวหรือเปล่า
ไอ้แผน อะไรนะฮะ เอาไม่ตอนนี้เนี่ย เอาเป็นว่า ผมแค่บอกว่านายกต้องทำแบบนั้น
อืมถ้าทำแล้วก็ดี
นะครับต้องเป็นลายลักษณ์อักษร
ใช่ไหมคะถ้าทำแล้วก็ดี
ใช่แต่ไม่ใช่สิ่งที่นายกพูดว่าผมไฟเขียวแล้วให้กองทัพจัดการได้เลยอะไรเนี่ยมันไม่ใช่
เขาอาจจะประชุมกันท่านรังสีอาจจะประชุมแล้วก็สั่งการ
เอาถ้าเป็นอย่างนั้น
ด้วยวา
ก็ดี
อ๋อ
จาแล้วสั่งแล้วสมมุติอย่างนี้นะแต่เราไม่ได้ยิน
ครับ
อา
อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วก็
ไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ยินดีด้วยไงครับผมก็โอเคแล้วว่าถูกต้อง
อ๋อ
เหมือนเป็นคำแนะนำว่าเราควรจะต้องมีท่าทีแบบนี้นะ ถูกไหมคะ
ครับครับ
แต่ว่าฟังที่ท่านรังสีพูดมาคืออย่างน้อยเราเนี่ยก็ยืนยันว่าต้องแยกเรื่องการค้ากับเรื่องไทยกัมพูชาออกจากกันอย่างที่นายกแข็งขันแล้วอีกอันหนึ่งเราไม่ถอนอาวุธหนักแถลงกันชัดเจนเมื่อวานนี้อันนี้ก็ดูว่า
ครับ
มันก็ดูมาถูกทางขึ้นใช่ไหมแข็งขึ้นนิดหน่อย
ก็คือวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยที่มันคุยกับเราไว้เนี่ยมันไม่ได้ทำเลย คือเอาถอนอาวุธหนักมันก็ถอนรถถังไป2 คัน นะครับแต่ว่า รถถังอีกจำนวนมากอาวุธหนักจำนวนมากก็ยังอยู่ในระยะที่ทำการกับเราได้นะครับ
ซึ่งเราก็ตอบโต้แล้วโดยเราก็ไม่ถอนเหมือนกัน ประกาศชัดเจนแล้ว
ครับ ถูกฮะมันก็เผชิญหน้าอยู่แบบนี้ไงฮะสองเนี่ยการกู้ระเบิดเนี่ยมันก็ไม่กู้กับเรา
ใช่ใช่
แต่เราก็จะกู้
สามเนี่ยการปราบสแกมเมอร์มันก็ไม่ได้ปราบกับเรา
อืม
สี่เนี่ยขนาดการบริหารพื้นที่จัดการที่มีปัญหาอย่างบ้านหนองจานหนองยาแก้วที่ผมได้ข่าวมาว่าก็เลื่อนอีกแล้ว
อืม
ตกลงจะมาทำวันที่17ถูกไหมครับ
อ่า
นี่ก็บอกขอเลื่อนไปเป็น19หรืออะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมฮะมันก็คือทั้งหมดเนี่ยกัมพูชามันรับปากแล้วมันไม่เคยปฏิบัติไงคุณหมิวคุณสำราญ
อื
อ่า
มๆ
อันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าภายภาคหน้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยยังไงเรากับกัมพูชาเนี่ยมันจะต้องมีเหตุปะทะกันอยู่แล้ว นะครับ
ใน
ประเมินโดยสัญชาตญาณของทหารเก่านี่ อดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่หนึ่งนี่ท่านรังสีคิดว่าตะลุบตุ๊บตับกันเร็วๆนี้ไหมอย่างที่หลายคนเขาคาดการณ์นะก็บอกไม่เกินสิ้นเดือนนี้หรอกดูอาการแล้วนี่ถ้ายังมาทรงนี้นี่
คือแบบนี้วันนี้เนี่ยเราต้องมาประเมินของฮุนเซนก่อนว่าฮุนเซนมันอยู่แบบนี้ไปต่อไปได้ไหม
อ่า
นะหนึ่งเนี่ย เงินเฟ้อสองเศรษฐกิจถดถอยสามค่าเงินเรียวตกต่ำสี่เนี่ยขาดดุลเดินบัญชีสะพัดขึ้นปีที่สาม
อืม
ห้าเนี่ยภาคบริการพังหกภาคเกษตรพังภาคการเงินพัง นะผมถามว่ามันจะอยู่ได้ยังไง ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วทั้งหมดเนี่ยคือฮุนเซนต้องการคือต้องเปิดด่าน เพราะว่าถ้าเปิดด่านเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างมันจะกลับมาคือรายได้
อืม
ทั้งเงินอบายมุขรายได้ทั้งเงินบนโต๊ะถูกไหมครับ
เอาแต่เมื่อวานฮุนเซนพูดบอกว่าไม่ต้องเปิดด่านก็ได้ค่ะปิดไปเลยปิดไปยาวๆเมื่อวานเพิ่งพูดเอง
การส่งออกครับ ครับก็อันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่า นิสัยของฮุนเซนคือพูดอย่างทำอย่าง ถูกไหมครับ
จริงๆอยากให้เปิด
แต่ตอนนี้เราไม่เปิดอยู่แล้วเนี่ยนี่มันชัดเจนอยู่แล้วท่านรังสีแล้วยังไงต่อทีนี้
ไม่ก็เขาก็ต้องก่อสงครามเพื่อให้เราเปิดไงฮะ
อ๋อ
อ๋อคือถ้าเราประเมินว่าในกัมพูชาเนี่ยมีปัญหาเศรษฐกิจและฮุนเซนรู้สึกว่าตัวเองจะอยู่ลำบากเนี่ยนั่นแปลว่าฮุนเซนต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อรักษาอำนาจเอา
เพราะว่าเขา
คือต้องเปิดฉากรบว่างั้นเถอะ
ไว้ถูกไหมคะ
ก็คุณหมีคุณสาเห็นไหมว่าวันนี้เนี่ยมันมีประเทศที่3ที่4เนี่ยคอยที่จะช่วยเขาตลอดเวลา
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นสมมุติว่า
อืม
มันเปิดปะทะกับเราปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวประเทศที่3ก็จะเรียกเราไปประชุม
อ่า
ประเทศที่4ก็จะมาออกความเห็นว่าให้ต้องยึดปฏิญญา
อืม
ถูกไหมครับมัน คือ รู้ทั้งรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้ไงมันก็ทำให้เราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเจอนายกที่ไม่ทันเกมนะนายกที่แบบ สร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ไม่เป็นเนี่ย
ครับ
คุณสุดท้ายคุณต้องยอมก็เปิดด่านเหมือนกับไอ้ไปเซ็นไอ้ MOU แลเอิร์ธกับไอ้ข้อตกลงทางการค้าเห็นไหม
ในด่านเนี่ยเขาไม่เปิดอยู่แล้วสรุปอย่างนี้ท่านรังสีวิเคราะห์นี่ผมเห็นภาพแล้วคล้ายๆฮุนเซนสุดท้ายคือ จะ บีบให้เกิดการสู้รบจนได้เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
ถูกครับแล้วมันก็จะโบ้ยว่าเรายิงมันก่อน
เอาสงครามเนี่ยไปหาเสียงไปหลอกประชาชนต่อไป แล้วก็หลอก
ถูกต้อง
นานาประเทศต่อไปประมาณนั้น
ถูกต้องครับใช่ครับก็จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาอย่างมันยิงเราวันก่อนเนี่ยที่ไอ้บ้านเปยจันมันก็มั่วซั่วว่าเรายิงมันแล้วมันก็เมคคนเจ็บคนตายขึ้นมาคุณสำราญคุณมิว
อ๋อ ครับครับ
เห็นไหมครับ
ค่ะ เห็นภาพเลยวันนี้ขอบพระคุณท่านรังสีนะคะ
เห็นภาพเห็นภาพนะครับขอบพระคุณมากครับท่านรังสีครับ
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมือสำราญนะท่านผู้ชมครับ
ประเด็นสำคัญคือเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยจะต้องบีบให้เกิดการสู้รบเพื่อหาทางลงและทางรอดให้ตัวเองแน่นอน
ทางรอดทางรอดแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเที่ยวนี้เนี่ยไม่รอดง่ายๆนะท่านวุ้นเส้น
<laughs> นี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะคะวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ